วันนี้เรามาดูกันว่าในยาคูมันมีอะไรนะครับ
ตอนนี้นะคะ พวกคุณกำลังชม ห้าห้าห้า Infinity ผมจะมอบความสุขให้คุณแบบไร้ขีดจำกัด
สวัสดีครับ ผมดรซี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญในด้านการส่องกล้องจุลทรรศน์ครับ แน่นอนครับ นี่น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาส่องยาคูครับ ที่วันนี้ผมเลือกที่จะส่องยาคูนี่นะครับ เพราะว่าในคลิปวิดีโอที่แล้วครับ ผมได้ถามเพื่อนๆไปครับว่าอยากให้ผมส่องอะไรมากที่สุดครับ และผมก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆครับ แล้วปรากฏว่ามีเพื่อนๆเนี่ยขอดูยาคูกันมามากที่สุดเลยนะครับ เยอะมากๆจริงๆครับ มีแต่คนบอกว่าอยากเห็นยาคูอยากเห็นยาคูอยากเห็นจุลินทรีย์ในยาคูครับ ก็แน่นอนครับจัดไปครับวันนี้ครับผมจะลองส่องยาคูดูนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ากล้องของผมนี่นะครับนี่คือตัวเลนส์ที่คูณมากที่สุดซูมไปมากที่สุดครับคือ ห้าสิบ นะครับบวกกับซูมจากกล้องอีก แปด ครับรวมเป็น สี่ร้อย ครับมันซูมมากที่สุดแค่ สี่ร้อย เท่านั้นครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถเห็นถึงจุลินทรีย์นี่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนของมันก่อนนะครับยาคูนี่ประมาณสุทธิ แปดสิบ มิลลิลิตรนะครับ แปดสิบ มิลลิลิตรแล้วมีจุลินทรีย์ยาคูที่มีชีวิต แปดพัน ล้านตัวนะครับแปลว่าต่อ หนึ่ง มิลลิลิตรนะครับจะมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ หนึ่งร้อย ล้านตัวครับและในการส่องของผมนะครับอาจจะใช้เพียงแค่หยดเดียวเท่านั้นครับหยดเดียวนี่มันอาจจะแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตรนะครับงั้นก็แปลว่าอาจจะเห็นประมาณ สิบ ล้านตัวหรือว่าแค่ หนึ่ง ล้านตัวอย่างนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าหยดหนึ่งเนี่ยมันปริมาณเท่าไหร่นะครับแต่ก็เห็นประมาณนี้นะครับแต่คือว่าหยดหนึ่งหนึ่งล้านตัวนี่มันก็เยอะแล้วนะครับเรียกได้ว่าน่าจะพอเห็นอะไรบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปลองส่องกันดูดีกว่านะครับเรามาดูกันว่าจุลินทรีย์ในยาคูเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับและนี่คือภาพของยาคูหยดเดียวเท่านั้นนะครับที่คูณด้วยกำลัง ยี่สิบ เท่านะครับนี่ครับจะเห็นว่ามันเป็นก้อนกลมสวยงามมากเลยครับแต่ตอนนี้ก็คือยังมองไม่เห็นอะไรข้างในแน่นอนครับเพราะว่ามันคูณแค่ ยี่สิบ เท่านั้นนะครับงั้นเราซูมไปต่ออีกดีกว่าครับ ต่อมาคือกำลังคูณที่ สี่สิบ เท่านะครับมองดีๆครับเหมือนจะเห็นเป็นยุบๆๆอยู่หรือเปล่าครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นความไม่ชัดของกล้องหรือว่ามันเป็นจุลินทรีย์ของมันจริงๆนะครับอู้น่าขนลุกแล้วครับ งั้นเดี๋ยวซูมลงไปต่ออีกดีกว่าครับเดี๋ยวนี้คือกำลังซูมที่ ห้าสิบ เท่าครับเห็นไหมครับดูดีครับจะเห็นตรงนี้คือมันเป็นฟองอากาศครับโอ้โหเมื่อกี้ใช้ด่านอื่นนี่ไม่เห็นนะครับนี่ซูมมาจนเห็นฟองอากาศเล็กๆนะครับด้านข้างๆนี่คือขอบนะครับที่เป็นโค้งๆนะครับก็คือขอบของไอ้หยดนี่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ถึง สี่ร้อย เลยแล้วกันนะครับดูนะครับผมลองดูที่ฟองอากาศนี่ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ ไอ้ที่กลมๆที่เห็นนี่คือมันฟองอากาศที่อยู่ในหยดหนึ่งของยาคูนี่นะครับและที่เห็นเป็นยุบยิบยุบยิบนี้ตรงนี้ครับคือผมไม่แน่ใจว่าด้วยเพราะการซูมไปมากๆของกล้องของผมหรือว่าเป็นเจ้าจุลินทรีย์จริงๆครับเนี่ยโอ้โหยุบยิบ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 เลยครับ นี่ซูมมาถึงจนเห็นฟองอากาศเลยนะครับนี่คือมองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นนะครับใช้เลนส์ยี่สิบก็มองไม่เห็นครับนี่คูณห้าสิบแล้วก็ซูมจากกล้องอีกแปดครับรวมเป็นสี่ร้อยครับก็เห็นเป็นอย่างนี้ครับสำหรับยาคูครับนี่เลื่อนมาอีกด้านหนึ่งครับโอ้โหเรียกได้ว่าเห็นนี่อันนี้คือเป็นเป็นเศษขี้ฝุ่นที่มันอยู่ตามพื้นๆตามอะไรอย่างเงี้ยครับพอดีหยดลงมาแล้วขี้ฝุ่นน่าจะหล่นลงไปครับโอ้โหเห็นชัดเจนเลยครับเป็นเส้นอะไรไม่รู้แดงๆดำๆนะครับโอ้โหอันนี้คือมองด้วยตาเปล่านี่แทบไม่เห็นเลยนะครับแต่พอซูมเข้ามาเจอเฉยครับโอ้โหซูมลึกเข้าไปครับนี่ครับขี้ฝุ่นแล้วครับเนี่ยโอ้โหที่เราสูดมันเข้าไปเนี่ยนะครับโอ้เออน่าสนใจเดี๋ยวตอนหน้าหาขี้ฝุ่นแปลกๆหลายอย่างมาลองซูมดูดีกว่านะครับแต่วันนี้เราเอายาคูของเราก่อนดีกว่านะครับ ว้าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันไปนะครับกล้องของผมมันอาจจะซูมได้ไม่ลึกพอที่จะได้เห็นเป็นตัวเคลื่อนไหวขนาดนั้นนะครับมันก็แค่เห็นเป็นน้ำที่ซูมเข้าไปลึกมากๆนะครับแต่ว่าไม่เห็นถึงขนาดตัวจุลินทรีย์นะครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราอยากเห็นขนาดนั้นต้องใช้กล้องที่แบบตัวดีๆเหมือนในห้องทดลองขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับซึ่งก็ราคากล้องนี้ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่และผมจะสามารถหาได้ไหมไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดอนาคตผมสามารถหาได้แน่นอนครับผมจะกลับมาส่องให้เพื่อนๆดูอย่างแน่นอนครับผมจะให้เพื่อนๆเห็นแน่นอนว่าไอ้เจ้าจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับทางนั้นวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับกับการส่องยาคูครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมส่องอะไรอีกคอมเมนต์บอกไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะซาวเสียงดูครับว่าอะไรที่เพื่อนๆแนะนำเข้ามาเยอะมากๆที่สุดผมจะเอามาส่องแบบนี้อีกนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามในช่องของผมนะครับ ห้าห้า Infinity ครับผมมีคลิปวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับและถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ในการส่องแบบนี้แน่นอนครับมีมาส่องเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับรีบคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าอยากดูอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ